โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็จะแปลกหน้าแปลกตากันหน่อยนะครับผมก็อยู่ใน PUBG นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมจะขอนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพราะว่ายอดวิวมันน้อยเหลือเกินนะครับ ผมไม่มีกำลังใจเลยอ่ะ แล้วก็ผมก็จะทำต่อไป นั่นแหละครับ คนดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมก็วันนี้นะเราไม่ได้อยู่ใน Free Fire นะ ก็เราอยู่ใน PUBG พูดไปยังวะพูดไปแล้วนี่หว่าโอเคครับคนดูก็อันนี้เป็นการเล่น PUBG ครั้งแรกเลยนะครับ ตามจริงผมลองเล่นไปแล้วนะครับ 2-3 ตานะ ก็ 2-3 ตาก็เหมือนยังไม่เล่นอ่ะก็เหมือนว่าไป อ่ะก็คนดูให้จบนะครับ จะได้คอมเมนต์ความของผมไปดูกัน โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็โดดร่มลงมาแล้วนะ แน่นอนนะว่าเราต้องลงบูทแคมป์อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าผมเคยเล่น PUBG ในโทรศัพท์อยู่นะครับผมบูทแคมป์เขาว่าเดือดอะไรเงี้ย ก็อยากจะโดนอ่ะ อยากจะโดนยิงเข้าที่หัวอะไรเงี้ย ถ้ายิงไม่เข้าหัวก็ไม่ตายนะ จะบอกว่าก่อน เฮ้ย ใครแม่งขับรถวะน่ะ โอ้โห คนแม่งลงโคตรเยอะ ว้าว โอ้โห คนแม่งลงอย่างเยอะ โอ้แหลกเลย แหลกเลยจังหวะนี้ ปึ๊บ กระโดดหลบ โอ้โห โอ้โห เสียงปืน เสียงปืนไม่ธรรมดา บอกเลยว่า โอ้โอ้โอ้ เอะ เหมือนเก่ง เห็นไหมคนดูโหเมื่อกี้ได้ที่80กว่าอีกแล้วแม่งเล่นมา3ตายังไม่เคยได้ติดท็อป50เลยเนี่ยอย่าว่าแต่ที่1เลย มา ลงนี่แล้วกัน ไม่ลงละบูทแคมป์ เฮ้ยผมเห็นแล้ว เออ
ไอ้สัส
กูตายอีกแก โอเคคนดูมา เปลี่ยนแมปแล้วเมื่อกี้แบบว่าเป็นการแสดงนะที่แบบตาย2ตาเมื่อกี้ เพราะว่ามันแบบว่าจะดูเหมือนว่าเราไม่ใช่คนเพิ่งเล่นจริงๆไง ฮะ คนดูคงเข้าใจผมอยู่แหละใช่ ผมว่าแล้วว่าคนดูต้องเข้าใจ ถ้าคนดูไม่เข้าใจนี่แย่เลย มาตอนนี้แหละ แบบแล้ว ผมจะเอาจริงแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ในป่าในดงไงมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่สไตล์ผมไหมมันแบบมันต้อง อยู่ทะเลทรายเงี้ยมันถึงเป็นสไตล์ผม มาถึงเวลาละ ยิงให้หมดเลยนี่ไง ลืมดูเลย ฟาร์มก่อน แล้วเดี๋ยวตัดไปตอนฟาร์มเสร็จแล้วนะคนดู ไป
Okay.
คนดูมันอยู่บน เฮ้ย ไอ้จริงก็ลงมาดิวะ คิดว่า ซ่อนตัวกันละเท่ไง เดี๋ยว ลอยยิงคนอื่นไม่มีทางสู้ เฮ้ย ร่วง ตาพี่คมยิงก็เอี่ยว ไหนวะ ว่าผมจะลงทันมัน ไอพวกที่มันบังอาจ นะอยู่ไหน มันบังอาจเกินไปละ เฮ้ย มาดิมาดิผมได้ยินเสียงตีนหูผมมันดี ซ้ำศพเฮ้ยไม่เอา มันจะเอา เฮ้ย แกด เอาแทน AK แล้วกัน ตายซะเก็บของเป็นชั่วโมงเฮ้ยชุด กระเป๋าสาม กระเป๋าสาม หมวก สอง กระสุน หน้า ของแต่งคาท้าย M4 คูณ6สวย มันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องเฉิดฉายบอกแล้วว่าแบบเมื่อกี้ผมแบบ อ่อนให้ไงคือไม่งั้นมันจะเหมือนแบบว่าเราไม่ได้เพิ่งเล่นก็บอกแล้วเชื่อยังอ่ะคนดูเชื่อยังอ่ะถ้ายังไม่เชื่อกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลย โอเคโอเคนะกดนะกดยังกดแล้วใช่ไหมต้องกดนะอย่าลืม ผมขอละกดให้ผมหน่อยกดกระดิ่งด้วยนะไม่งั้นจะเป็น Subscribe ปลอมอ่ะทุกคนต้องมารอดูคลิปผมเลยนะผมจะทำคลิป โหดๆให้ทุกคนดูโหดป่าวะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเข้าวงก่อนคนดู เดี๋ยวผมอ่านให้ดู เฮ้ยคนดูยิงโดนปะเนี่ย ไม่โดนคนดู ไปละ ไปดีกา ไปคนดูไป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 ก่อน หาใส่มงใส่แม็กก่อน เดี๋ยวอ่านให้ดูใหม่คนดูไปละไปละ เออนอนอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงรถ เสียงรถเสียงรถคนดูเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย นักซิ่ง มันเจอเดอะฟาสว่ะ เจอเดอะฟาสเฉย
ติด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  เฮ้ย มีคนปะวะ ไม่มีสักคนเลย
เฮ้ยคนดูผมเจอคน เป้งอุ้ยไม่โดน เป้งโดนเปล่าวะยิงยากจังเลย โอ้โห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 ดูมันวิ่ง ใครจะไปยิงมึงโดนเงี้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนแถวนี้นะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคนดูเห็นนะ คนดูเห็นนะ นู่นนะ โดนนะไม่รู้อะ ไม่ โคตรไกลเลยโดนไหมเนี่ย ไม่เคยเล่นสไนเลยเอ้าเฮ้ย โหโคตรโหด เยสเค ธรรมดาน้องๆพี่จับสไนมา30 กว่าปีแล้ว เฮ้ยกูยิงตายได้ไงวะเมื่อกี้แม่งเอ้ยดีใจว่ะไอ้โคตรไกลเลยน่ะ คนดูผมเจอคน มันจะเอาผมด้วยที่รู้อะ เฮ้ยแล้วกูปาสโมกทำไมเนี่ยเฮ้ยงงว่ะ ปิดประตูก่อน อุ้ยระเบิด อู้ อู้อู้อู้หูอื้อเลย หูอื้อเลยครับจังหวะนี้ครับ ขึ้นขึ้นสี่ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค อุ้ย เออตายห่า โอ้มาจากไหนอ่ะไหนไปดูดิ โอ้ไอ้นี่แหละที่ผมเจอตอนแรกอะคนดู โอ้ตายเลย24ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะผมได้ที่24อะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้ไอ้นี่ไปก่อนละกัน อันนี้ก็ต้องเข้าวงอีกสักพักหนึ่งเลยอ่ะโอ้โห เสียดายว่ะ โอเคครับคนดูออกดีกว่า ถ้าใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ ไม่พอครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับคนดู กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะมันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพูด30กว่ารอบแล้วเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปสนุกๆอย่างนี้ให้ดูอีก ก็ไปแล้วครับผมสำหรับการเริ่มต้น PUBG ก็ไม่ยากนะครับก็ถือว่าไม่ยากถือว่าไม่แย่นะครับผมก็25ทุกคนว่าแย่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าแบบ ผมเล่นโหดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปคนดูไปละเจอกันจุ๊บจุ๊บ